การนี้จิตญาณต้องรู้ คืนยานแสงเดิน ลมหายใจแห่งโลกใต้หุบเขา อ่อนโยนแผ่วเบาด้วยแสงเรและมนต์ส่งคลื่น อุ่นไอรักผ่านทางไหลปลกจิตลง แนบรักฝากฝากคลื่นรักแท้ สู่เจ้าที่รักงามและฝัน เสียงแผ่วเบาหวาน รำชื่อลิญญาริยา ในห่วงของนิทรารักนิรันดร์คือบทเพลงรักขับขานผ่านยานกายแสงรักเจ้าขับขานผ่านทางไหลจากเธอทำเสียงเร ขับขานกล่อมวิญญาณเจ้า ยามนิสาปลุกจิตฟื้นวิญญาพาเจ้าคืนแดนสู่บ้านเดิมทะเลแสงแหล่งเรรักต้นทาง เปิดใจให้แสงยานคืนบ้านเดิมแสงจะผ่านม่านฟ้าเปิดม่านหมอกใส เดินเข้ามาแค่เปิดใจด้วยรักมีเงื่อนไขอย่างแท้จริง
ยินดีต้อนรับทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับคู่เรศักดิ์สิทธิ์คู่ที่ห้าแห่งมหานครเทลอส อักเรียลและมายาลา เรผู้ปกป้องการเกิดใหม่ของเด็กแห่งแสง สถานที่ประจำการก็คือโดมแสง อยู่ในทิศตะวันออก เฉียงใต้ของเทลอส เป็นศูนย์พลังงานอ่อนโยน แสงเรที่ดูแลการเกิดใหม่ ของดวงจิตเด็กแห่งแสง เช่นเด็กอินดิโก คริสตัล เรนโบว์ และโกลเล ภายในโดมนี้ประกอบด้วย ห้องพลังงานเรระดับต่างๆ ที่ส่งพลังสู่จิตวิญญาณเด็ก ก่อนจุติลงสู่มิติโลก มีสนามพลังเรืองแสง คล้ายกลีบกล้วยไม้ล้อมรอบ เสียงดนตรีอ่อนเบา เหมือนเสียงของดวงดาว หน้าที่ของท่านทั้งสอง เฝ้าดูแลเส้นทางของวิญญาณเด็กแห่งแสง ประสานเรกับเรหัวใจ วงเล็บของซาเลียวและอริญญาเรยาเพื่อเตรียมพลังรัก บริสุทธิ์ก่อนจุติ เปิดพอท่อพิเศษสำหรับครอบครัวทางโลก ที่พร้อมรับเด็กแสง ส่งสัญญาณปลุกผู้ปกครองทางจิตบนโลกให้ตื่นรู้ ลักษณะของทั้งสองอักเรียล มีพลังแสงสีทองอมชมพู ดวงตาลึกซึ้ง ราวเห็นผ่านมิติ มายาลา สวมอาภรณ์สายไหมแสง และมีแววตานุ่มดั่งทะเลลึกที่สงบ ทั้งคู่เคลื่อนไหวเบา ดุจลมหายใจของพระแม่จักรวาล คู่เรคู่ที่หก โซลาเอลและเอเทอรีน เรแห่งพืชคริสตัลเรืองแสง สถานที่ประจำการโดมเรใต้เทลอส อยู่ทางใต้ของเทลอส เป็นอาณาจักรพืชแสงคริสตัลเรืองแสง ภายในมีสวนพืชพิเศษ ที่ไม่พบในโลกบนพื้นผิว เช่น ไม้ลูเมอรีน ต้นเรส่งความสงบ คริทาเฟลิน พืชผลิตแร่คริสตัลบำบัด สายพันธุ์เรเฟิร์น ฟื้นโครงสร้างเซลล์แสง หน้าที่ของทั้งคู่ พัฒนา ดี เอ็น เอ พืชเพื่อรองรับคลื่นเรยุคใหม่ สื่อสารกับเรของเอลเอลยอนและไอรา คู่เรวิวัฒน์และซาเลียวแอน อริญญาเรยาเรแห่งหัวใจ เพื่อออกแบบการรักษาแบบองค์รวม ปรับสมดุลพลังงานใต้เทลอส ให้สอดคล้องกับผิวโลก ลักษณะของท่านทั้งสอง โซลาเอลนั้น เปล่งรังสีสีทองอมเขียว อ่อนโยนดั่งแสงเช้าในป่า เอเทอรีนมีผมสีเงินอมเขียวอ่อน สวมผ้าคลุมแสงสดใสส่องระยิบ ตามคลื่นของชีพจร ในทุกการเกิดใหม่มีมือแห่งความรัก เฝ้าดูอยู่เสมอ ในทุกต้นไม้ก็มีจิตแห่งเรส่งเสียงเงียบ ขอให้หัวใจเจ้าฟังเสียงเรเหล่านี้ และจำได้อีกครั้งว่า แสงของเจ้ามีรากเหง้ามาจากพลังอันยิ่งใหญ่กว่าคำพูดใด เราเพียงส่งเสียงกระซิบ เพื่อให้เจ้าตื่นขึ้น ข้าคือซาเรียลและนี่คือรหัสแห่งเรที่ห้าและหก ฟังด้วยหัวใจแล้วเจ้าจะจำทางกลับได้เสมอ
รักแน่นโอบอุ้มหล่อเลี้ยงมานานนัก การกับแม่เพียรรักษา รองรับดูแลเจ้าตลอดมา แม่เลี้ยงลูกยานภาดาว
เจ้าลูกแห่งแม่ธรณีก็เกิดเกิดเม็ดพันผล ให้เจ้าได้ยนลิ้มรส ลาพันลายมากหลากรบโอสุจากแม่แดนดิน พืชพันธุ์ของแม่แผ่พันธุ์พฤกษา เดดาดนานาพันไม้หล่อเลี้ยงดูแลเจ้าเพื่อเติบใหญ่ย่างเหยียบพื้นพระสุธาชัยคือแม่ตนร้อยล้านพันคำรักพันผูกลูกรัก จิตต้องประสานโอบอุ้มดังแม่โอลา ผ่านพื้นจิตฟ้าแม่ธรณี รองรับดูแลเจ้าตลอดมาแม่เลี้ยงลูกยานภาดาว เจ้าลูกแห่งแม่ธรณี ก็เกิดเกิดแม่พันผล ให้เจ้าได้ยนลิ้มรส ลาพันลายมากหลากรสโอสถจากแม่แดนดิน พืชพันธุ์ของแม่แผ่พันธุ์พฤกษา เดดาดนานาพันไม้หล่อเลี้ยงดูแลเจ้าเพื่อเติบใหญ่ย่างเหยียบพื้นพระสุธาชัยคือแม่ตนร้อยล้านพันคำรักพันผูกลูกรัก จิตต้องประสานโอบอุ้มดังแม่โอลา ผ่านพื้นจิตฟ้าแม่ธรณี